เขาเบิ่งก็เป็นแต่อุ่นใจเออของเราใหญ่
ใหญ่แต่คองบ่จัก
ก็คือสิได้หลาย
แม่
เบิดแล้ว
กราบทักทายสบายดี พบกันเช่นเก่าเช่นเคยกับสาวดาวน้อยคือเก่าพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็พาไปหายุบหากินได้ได้ วันนี้นะลงทงคือเก่า ไปหาจับแม่จีน่ายพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เฮิงผู้แรกเข้ามาตอนนั้นก็มาแล้วเดินแจ้งมันบ่ได้วันนี้ก็ว่าสิมาลองมึงอีก ป้าไปลุ้นไปเบิ่งนำกันพี่น้องหมานอยู่บ่หรือในเรื่องวันนี้ไปเบิ่งนำกันเลย ตอนนี้ก็ลงมาฮอดทงแล้วพี่น้องเอ้ย อะยังบ่เห็นแมงจีน่ายจักโตได้ยินแต่เสียงฮ้อง จีน่ายจะอยู่ทางเลือดอะ เสียงฮ้องแซวๆอยู่ยังบ่เห็นโต หืม <laughs> หลงเลยแมงจีโล อืมอันนี้ก็เขียดน้อยพี่น้องเอ้ย หาบ่เอาดอก เพราะว่ามาการจีน่าย เห็นเขียดก็บ่เอาดอกมื้อนี้ หากบ่แม่นได้สิบ่เอาเลยเสียจังหวะนี่แหละบางทีเห็นตัวใหญ่กับบางทีเอาก็มีได้ ฟังเบิ่งก่อน แต่ตอนนี้ปล่อยไปก่อนยังบ่เอา จีน่ายก็ยังบ่ทันเห็นจักโตดอก สิหาฮู้อีบ่จัก แหน่ทันอยู่ นี่แมงจิโลตัวนี้นะ ตัวน้อยโพดนี่ก็ สิเลอเนาะแมงจีน่ายเนาะ เสียงฮ้องเพิ่นแซวแซวคือสิหลายนี่แหละ มาแล้วค่ะบ่เห็น เฮาก็บ่ได้การแต่หึงเติบแล้วได้มาการจีน่ายนี่ หากกะสิมาลองอีมื้อนี้แหละ มามื้อก่อนนั้นนะตั้งแต่หึงพุ่นเนาะดาวมาแล้วนะ เดินแจ้งก็บ่เห็นไปเลย หลังจากนั้นก็บ่ได้มาอีกเลยต่อมาแล้วก็ฝนตกเฮาก็มาการกบการเขียด แต่มื้อนี้นะสิมาลองเบิ่งอี อืมแมงจิโลพี่น้อย จิโลก็เอาตัวใหญ่เติบเลยได้นะ มื้อนั้นนะมาขุดก็เบ้ากอบก็เห็นหลายอยู่ ตัวก็ใหญ่อยู่ได้แต่ขุดไปขุดมาพัด ฝนมาก็เลยพากันมือกับเบ้ากอบนะ กำลังขุดคักเบ้ากอบว่าได้มือก่อนนะ เพิ่นก็ตัวใหญ่เติบเลยได้ พอมาจับจีน่ายเห็นแม่กิโลก็เอา สาวดาวกับโบแมนซัดซื้อปะเลย <laughs> เอาทางกิโลเอาทางจีน่าย โอ้ยพี่น้องจีน่ายอยู่นี่สองตัว นี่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  มวยไหวอยู่บ่เด้ มวยบ่ไหวบ่ทันได้จีน่ายดองไหวขนาด ไหวอยู่ ได้อยู่เนาะสองตัวได้เบิด เฮาก็หาเลาะการตามคันแท่หน้านี่แหละพี่น้อง มันก็ฮ้องตามคันหน้านี่อยู่ตามหูตามไปเลยแบบนี้แหละ ตัวนี้ตัวใหญ่นะแม่กิโลกันนะ คือคืออยู่ได้มามื้อนี้ใช่พี่น้องเอ้ย มาครับสาวขันเมื่อก่อนนะ บ่เห็น เป็นย้อนเดินแจ้งบ่ในเริ่มบุ มามื้อนี้พะคือว่าเห็นอยู่ได้คือคืออยู่ เดี๋ยวเฮาก็ลุ้นเบิ่งน้ำกันนี่แหละ ว่าคือแต่บ่อนนี้หรือว่าไปทางเลิกก็มี อืมเห็นแต่แม่กิโลพี่น้องเอ้ยแบบนี้ เฮามาก็ขุดกันเล่นปะทุกเนี้ยเนาะ มันการกลางคืนก็ดีอยู่ได้กาจิโลออกแบบนี้เฉอะจังบ่ได้ขุดมือ มาขุดกลางเว้นเฉมยเติบเลย นะทางนั้นก็เห็นเขตก็เอาเลยบ่ชัดบ่ซื้ออีแล้ว
เอาแล้วตุยเด้อ
เขียดน้อยก็ตุ้ยตุ้ยเพิ่นว่าสาวขันน้อยเพิ่นว่านะ จับเขียดไปพร้อมได้ทางนะ
เรื่องมันเข็ดหน้าบอกไว้แล้ว
ดาวอันยังบ่ทันได้จับเขียดจักตูเลย เอาแต่จิโลกับจีน่าย ต่อไปเสียบ่แน่แหละถ้าเบิ่งนี่ละ <laughs> มันเห็นลายก็อดบ่ได้ทั้งหมดเลยเนาะ เลาะมาเบิ่งให้ถึงนี่ลองเบิ่ง ให้หน้าให้นี่แหละมันดาวคุดก็เบ้ากอบมื้อนั้นนะ คุดแล้วฝนตกก่อนนะ มาหอดหนองคือเก่าเลยได้บนเคยหมานเคยได้มีบ่สำคัญ
มีนี่ได้
โอ้ยเขต <laughs> อย่าว่าจีน่ายได้
ที่ไหนดิมีอยู่นี่เด้นี่เด้
มีบ่
เด้หาท้อมตัวน้อยด้วยตัวใหญ่ก็มีอยู่
อีเนี่ยพี่น้อง
ตัวใหญ่ ตัวนี้มันน้อย โอ้ยหลักเด้อเจ้าเอ้ย
อ่ะ
ไป
ลักอีลามามื้อนั้นก็ลัก
โอ้บ่ได้ดอก
เห็นแล้วจีน่ายลัก
ปุ้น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 เลย
ดองเก่งเลยแต่แป๊ดแป๊ดไป ดองอีกกันเด้อ เนี่ยทันอยู่ตัวนี้ มาแต่เก้านะน้องนี่นะหลายหลาย
เจ็บมืออยู่สามผู้คุบก็แห้งน่ายไปแห้งรัก
นะ
ผู้คุบก็เจ็บมือ
เออเขตกันนะเขตน้อย
เออเออเออ
หยาด <laughs> บ่ทันได้ บินพร้อมบ่แม่นนั่นดองพรามพอดีนะ เห็นเด้อเลย ลากแห้งอะไรได้
ตัวตายตัว
งาน ไม่ได้ทันได
จังไปได้อึดบ่เห็นเห็ด ขึ้นอีกสะพานบ่นี่
อืม
ให้มันหนาว แต่ว่า
ผู้นั้นพาการจีนายตั้งแต่มานเขต เฮา จีนายก็คุบบ่ทัน
อืม เครียดอะไรคือกันเป็นเป็นโต
บ่ได้ได้จักตูแล้วนี่เชียวได้แต่กิโลกับจีนาย
เห็นมันออกกำลังอีกเลย
ฮะ
ที่ไหนมันออกกำลังอีกเข้าไปมันยาบ่เห็นไหนมันออก
มันดำเฮาเด็กกับย่านี่เฮาบ่เห็น
มันออกแต่บน ดินแดง คนเริ่มเปียกกัน บ่แต่ข่อย
อ่า
มันลีเด้ มันลีอยู่เด้ออันนี้
เขตอีโมเขตหน้า
อุ้ย
<laughs> เอาเลยได้ป่านนี้สิบริษัทบริชื่อได้ผู้ แม่ปักใหญ่ๆนึง บอกการจีน่าเห็นเขตบัดนี้
โอ้ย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 ออกมาแล้ว หงาคองกะ
อาหาขมูได้หมูจับเบิ่งเดียว
ฮักเอาเบอร์ฮัก ที่ไหนไปเมื่อนี่เห็นบ่
<laughs> จีน่าไปหมดเลยทางนี้
เบอร์หงาคองดอกวะ
อย่าอย่า
อย่างมัดเอา
งาคองชาวขันน้อยเบิ่งนั่นนะพี่น้องนะ
บ่สิ โอ้โหหลายเด้อ
เห็นแต่โหจีน่า
มัน คลองหมานกบแล้วนี่
อืมมาเมื่อ
เมื่อคืนคืนนี้หมานกบเมื่อคืน
มาเมื่อคืนนี่มัน คลองบ่มีง่า
หมานกบตัวนึง
ทางแรกบ่เชื่อด้วยเนาะพี่น้องเนาะมาหมานถ้าบ่เห็น <laughs> บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง บางทีโต๊ะก็มี
ถ่ายแล้วฝนตกเมื่อคืน ฟ้าเริ่ม ย่านฟ้าเริ่มพอย่านเลย
มาเมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งเดี๋ยวบ่ได้ถ่ายคลิปซ้ำ บ่กล้าถ่ายทั้งฟ้าเลื่อมทั้งฟ้าแตะ
เดี๋ยวสิ
ตึงตังตึงตังอยู่
มันสีดำก่อนได้คลิปสิ
<laughs> ยันดับว่ะ
ดับเก่าดำไหม
ออกมาแล้วนะได้กบตัวหนึงแล้วพากันมือเมื่อคืนนี้นะ มาหน่อยเดียวหนึ่งดอกฟ้าเริ่มแห้งแล้วก็พากันมือ
โอ้จิรอจิรอจิรอตุยจิรอตุย
อืมตัวเหยอะเลยเนาะ ตัวเหยอะว่ะ ใช่เลย
สกเริ่มสกเริ่มจีพงปี
เอาทางกิโลทางกินาย
ใส่แกะลูกไม้แซ่บเลย
เออแกงเส้นไม้อยู่
โอ้หนักเลยมือมือ
ได้อยู่ปะแตน นางเอาอยู่ทางนั้นปะ
เอาจีไหนพระเจ้าเลยบ่
<laughs>
คอยชิมมือปลาเลย หอนโอ้ หอนแท้
เดี๋ยว
ไปไปมือปกติออกมาทง
อะ เราเมื่อแล้วพี่น้องวันนี้ไกเก็บไปเก็บมาก็ได้ กินได้ก็บ่ได้ไปเลยเด้อมันรัก คุบกะแทนเฟาะอยู่ปับปับอยู่บ่ยทันไปเลยมวยบ่ไหวก็บ่ได้กินได้ก็ได้ เรามือแล้วบัดนี้เถอะ
ได้โอ้ได้หลายเติบเด้อ เอาซื้อเอาซื้อไม่มากก็หกพันหนึ่ง
แม่กิโล กิโลก็ตัวใหญ่เติบแล้วได้
อ้ายอย่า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 
พี่ดูอย่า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 
จิล้อมสิเฮาโอ้ยไปแล้วตัว
โอ้ ตัวเยอะเลย
โอ้แต่แต่แต่กูทัน
ฮิโร่ปงปีล่ะ
ยัง ก็เริ่ม
อืม
จีน่ายจนบ่เห็นบ่เอาเลย ไรคุกจีดอ
เห็นกิโลใหญ่
อันนั้นจีน่ายแถวนี้มัน
เนี่ยจีน่าอยู่นี่กันนะ
มันหูเด้
นี่
มัน
อุ้ย อุ้ย
บนไปพลาก็แถวนี้มันหู แน่เขียนไฟหองเลย จีน่ายจีน่าย
จีน่าก็ลักลัก
อันตัวดำๆแบบนี้มันหูนะจีน่าย
นี่นะอันคันนี่มีอยู่เลยหาตัวบ่เยอะไปเลย
บ่เอาตัวบนเยอะคานใส่ขี้
อย่าสิฉันเนาะ
ปลาปลาเขาใหญ่ก็ใส่ของบ่เอาเอาแล้วก็ยาก
จักแว้ใหญ่หมดเท่านั้นนะความใหญ่ก็ได้ นี่นะ
บอกว่าหมดเลยเด็กๆหมดแล้วบ่ มาแล้ว ไปแล้ว
เห็นอยู่แถวนี้ นี่
การเลาะเมื่อ
เสียงห้องเสียวๆสิ
หนาวจะนอน
เขียดก็ได้ตัวนึงดอก <laughs> เราไปเรามาเห็นเขียดตัวนึงจับเอาซะใหญ่พูด ถ้ามีว่าสิบ่เอา ยังมาภาวะเห็นเขียดอีโมตัวบ้ากใหญ่ๆอดบ่ได้ก็เลยจับซะ
บ่ได้ว่าสิมือยังเอาอยู่นี่จอนแถวนี้มันหูแห้ง
ยังเห็นอยู่บ่ มาเลาะมือเลยยังเห็นอยู่เนาะเก็บมือน้ำทางมานี่
มันหู แต่มันรักอยู่แถวนั้น โอ๊ย เจ็บน้อยดูอยู่ได้แต่ว่ารัก
ทางอีเลยทางนะ
บ่น้องสองตัว
พี่ดู
นี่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 
โอ
นี่นี่นี่
้ เจ้าขาค่ำ
บ่เอาบ่ได้เลย
<laughs> นางแอนตั้งแงกอยู่เนี่ย
บ่ได้เฮาบ่ได้สังเกตเนาะแต่ว่ามี
จักอันแถวเฮาจับที่ไหนเท่านั้นมันห้องแซวๆอยู่เลย
หลาย อืม มันตุย
ตัวใหญ่ดีนะมัน ไม่ไข่เลยเนี่ย
ไข่ ว่ะ
คิดไม่ไข่
ว่าบ่เอาแล้วอดบ่ได้อยู่เด้
เห็นเพิ่นตุย
แอนแต่แงกอยู่จ้ะ
เอ้าอาหารก็ จับที่ไหนแล้วก็ยังเอาเขตนั้นเลยจ้ะ เขตหน้าก็ตัวบักใหญ่ ถ้ามีแต่ว่าบ่เอาว่าเขตนะจับแต่จีไหนก็จีโล เห็นตัวใหญ่อะไรก็อดบ่ได้เอาคือเก่า ตัดมาตอนนี้ก็มาฮอดเฮิดเลยได้ กำลังสิเทาะแมงจีนาย เบิ่งคลองสาวขาน้อยเพิ่น คุณน่ะงาคลองเพิ่นกะ
ต้องเอาลงแบบนี้บ่ซั้นละไป
เด้อไปสิได้น้อยได้หลายซ้ำเลย
เบิ่งแต่งาคองคอยเด้อ
คลองคนหมานมันอันนี้
ของคนหมานบ่หมานทั้งเขตหมานทั้ง
ลมมิดทั้งเขตทั้งจีนายทั้งกิโลมีคมเบิด
เบิดแล้ว
ดอกเซลๆอยู่ นี่ของสาวขาน้อยเพิ่น ในหลายเติบได้
ของที่สอง ของ
ของสาวดาวได้
ของสาวดาว
บ่ได้ดอกอันนี้เฉย ของใหญ่ซื่อๆของเฉยใหญ่อยู่
อืม
ไม่ได้เห็นจะบ่สม
โอ้ยโอ้ยไปไปแล้ว เขาเบิ่งก็ไปแต่อุ่นใจเออของเราใหญ่
<laughs> ใหญ่แต่คลองบ่จ๊ะ
เราคือสิได้หลาย เบิดแล้ว
แม่
ก็หลายส่ำนี้แล้วสองคน
สองคนตัวนี้
มาปะของนี้หนักเด้อของที่สาม เบิ่งของป้าแตน
ของพี่นางตัวนี้ของที่สาม
อุ้ย เบิด
สามข้องผ่านไป
โอ้
แน่ ได้เนี่ยไรบัตรนี่เจอ <laughs> สามคนแล้วเนาะพอกินอยู่ดอก
ไป อืม
ลมมิดทางเขตทางพี่จัง
โอ้หลายได้อมื้อนี้
จำนี้เลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ว่าสิบ่ได้แล้วเด้อ
สามคนเก็บเนาะก็ได้ไว้อยู่
บ่นับ
มื้อนี้ก็ซ้ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย มาฮอดเฮิดแล้วก็ได้ที่ไหนก็ได้เลย พอกินแล้วนี่ก็ได้ วันนี้ก็จบคลิปเท่านี้นะพี่น้องเอ้ย พบกับดาวคลิปต่อไปคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย